ไม่ได้ไม่ได้ เรื่องนี้ต้องพูด Valor Pass นั้นเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับ ROV ทุกเซิร์ฟ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไทย ไต้หวัน หรือเวียดนาม แต่ทำไมเซิร์ฟไต้หวันและเวียดนาม Valor Pass ถึงไปซีซั่นที่ สามสิบสามอะล่ะ เซิร์ฟไทยนั้นทำไมถึงอยู่แค่ซีซั่นที่ ยี่สิบเก้า ล่ะ คงต้องย้อนไปเดือนมกรา Valor Pass ซีซั่น ยี่สิบห้า ที่เซิร์ฟไทยนั้นมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยเพิ่มระยะเวลาจาก หนึ่ง เดือนเป็น สอง เดือน เพิ่มเลเวล Valor Pass จาก หกสิบ เป็น เก้าสิบ โดยให้เหตุผลว่า ผู้เล่นนั้นจะได้มีเวลาเก็บ Valor Pass มากขึ้น เพิ่มเลเวลจาก หกสิบ เป็น เก้าสิบ เพื่อที่จะให้ผู้เล่นนั้นมีของรางวัลมากขึ้น ซึ่งก็จะมีขยะ ขยะ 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 อันนี้ไม่ขยะเท่าไหร่ แต่อันนี้โคตรขยะเลย คือเพิ่มมาตั้ง สามสิบ เลเวล แต่ก็ดูไม่มีอะไรที่จะคุ้มค่าเท่าไหร่ ในขณะที่เซิร์ฟไทยนั้น สอง เดือน เซิร์ฟอื่นเขาเดือนเดียว ซึ่งเมื่อ Valor Pass ของไต้หวันและเวียดนามนั้นจบลงในเดือนมกรา เขาก็ได้เอา Valor Pass เดือนกุมภาพันธ์เข้ามาทันที เป็นสกินคู่รักมูลาดยีน่า แต่เซิร์ฟไทยนั้น Valor Pass มันกินระยะเวลาเดือนกุมภาพันธ์ไป นั่นทำให้สกินของมูลาดและยีน่าถูกขายแยก โดยมูลาดนั้นเข้าสู่ร้านค้าพเนจร ซึ่งถ้าหากใครจะเหมากระดาน ต้องหมดไป หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด คูปอง ยีน่าก็อยู่ในรูปแบบของกิจกรรมเหมือนกัน กิจกรรมนี้แล้วแต่ดวง แต่ถ้าที่เคยเห็นคนเสียมากสุดก็อยู่ในระดับ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป สอง สกินนี้ควรจะได้เข้า Valor Pass เดือนกุมภาพันธ์ ถ้าเข้า Valor เราก็จะเสียต่ำสุดแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง ประหยัดกว่าเห็นเห็น แต่ยังว่าแหละ เซิร์ฟเรามันน่าเลือด ตอนแรกคิดว่าจะ สอง เดือนแค่ครั้งเดียว แต่ที่ไหนได้ แรดกับคาเฟนี่ก็เป็น สอง เดือน ทำให้นาคอสและคีร่าชุดว่ายน้ำต้องขายแยก ทั้งๆที่ควรจะลง Valor Pass ต่อจากแรดและคาเฟนี่ แต่ก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น Valor Pass ซีซั่น ยี่สิบเจ็ด นั้น เปลี่ยนระยะเวลาจาก สอง เดือนเป็น หนึ่ง เดือน นั่นทำให้หลายๆคนนั้นยินดีและดีใจ ได้แค่แป๊บเดียว เพราะซีซั่น ยี่สิบแปด นั้น แม่งก็มา สอง เดือนอีกแล้วไอ้ นั่นจึงทำให้สกินไวโอเลตและแพนด้าถูกขายแยกออกไป เฮ้อ และซีซั่นล่าสุด ซีซั่นที่ ยี่สิบเก้า ก็ยังคงเป็น สอง เดือน แอสเซนกาและยอนยังไงก็โดนขายแยก แต่ประเด็นคือมันขายในราคาแพงกว่า Valor Pass แพ็คเล็กด้วยไง ถ้าอลิสผ่านมาเห็นนะ ช่วยบอกทีมงานไทยหน่อยเถอะ ดูเซิร์ฟอื่นเขาบ้าง เซิร์ฟไหนเขาก็ Valor เดือนเดียวทั้งนั้น คนเขาก็ comment เรื่องนี้กันในเพจ Facebook หัดตอบซะบ้าง ไม่ใช่ตอบแต่ comment อวยตัวเอง